เสียงจะดังหน่อยนะครับ เพราะว่า หน้าถนนเนี่ย ถนนหน้าหาดเนี่ย เขาเล่นสงกรานต์กันนะครับ ตอนที่ผมเข้ามาเมื่อกี้ก็ โอ้โหติดเลยนะครับ เพราะว่าสาดน้ำกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ หนุ่มสาว ก็ อันนี้ก็รีวิวให้ดูนะครับ บ้านน้ำฟ้า รีสอร์ทนะครับ เราจองโทรมาจองไม่ว่างนะครับ แต่เราจองผ่าน Booking มา ก็บ้านหลังที่ว่างที่เราอยู่ก็หลังแรกเลยหลังนี้นะครับ โดยราคา ปกติก็จะอยู่ประมาณ 800 แต่วันนี้ของเราเนี่ยเขาชาร์จไป 970 บาทนะครับ เพราะว่าเป็นจองผ่านระบบ Booking อุปกรณ์เขาก็จะมีเตรียมไว้ให้เลยครับ ก็จะมีถ้วยชามนามกรอะไรอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีตู้เย็นสำหรับแช่ของสด เขาใส่น้ำไว้ให้ด้วยนะฮะ แล้วก็นี่ครับเราเห็นนะครับ กาน้ำร้อน หม้อหุงข้าวกระติกกระทะตะหลิวครกอะไรอยู่ที่นี่หมดเลย นะครับ พร้อมทำกินเลย แล้วก็มีโต๊ะนั่งข้างหน้าด้วยนะครับ มีพัดลมให้ด้วย ก็คือแทบจะไม่ต้องเอาอะไรมาเลยนะครับ แล้วก็เรามาดูข้างในครับ ข้างในก็จะมีเหมือนโรงแรม3ดาวทั่วไปก็จะมีทีวี เคาน์เตอร์ เป็นไม้ แล้วก็มีที่นอนนะครับ2เตียงใหญ่นะครับ นอนได้4ท่าน นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับ มีแอร์1ตัว นะครับ มีไม้แขวนเสื้อ น่าจะแขวนผ้าขนหนูนะครับ4ผืน ภายในห้องน้ำนะครับ มาดูภายในห้องน้ำกัน เป็นฝักบัวนะครับ ฝักบัวมีกรองในตัวด้วยนะครับ เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ ห้องน้ำก็ขนาดกว้างขวางนะครับ ใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ เหมาะสมกับโรงแรมระดับ1ดาวอยู่นะครับ โรงแรมระดับ1ดาวนะครับ ก็นี่แหละก็นอนได้เลยนะครับ ออกไปข้างนอกเปิดประตูออกไปบานเลื่อนออกไปก็จะเป็นที่นั่งรับประทานอาหารนะครับ นี่ผมก็ เอามารีวิวให้ดูนะครับ บ้านพัก ชื่อบุญน้ำฟ้านะครับ ราคาเฉลี่ย 800 ถึง 900 บาทนะครับ อยู่ที่หาดเจ้าหลาวนะครับ อยู่ที่หาดเจ้าหลาว สามารถที่จะทำกินปรุง ต้มยำทำแกงปิ้งย่างอะไรอยู่ที่นี่หมดเลย เพราะว่าเขามีเครื่องอุปกรณ์ให้เราไม่ต้องทำ พกอะไรมาเลยนะครับ ใครคิดว่าราคานี้เหมาะสมก็ลองจองมาพักดูนะครับ บุญน้ำฟ้ารีสอร์ทนะครับ